สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับคุณผู้ฟังครับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับที่พวกเราเนี่ยนะครับคนไทยจะได้ย้อนกลับไปนะครับในการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและก็ความกล้าหาญนะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงกระทำยุทธหัตถีกับมังสามเกียรตินะครับพระมหาอุปราชาของพม่านั่นเองนะครับโดยในวันนี้นะครับ18 มกราคมเมื่อปีพุทธศักราช 2135 นั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับซึ่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นทรงกระทำยุทธหัตถีแล้วก็มีชัยเหนือพระมหาอุปราชาของพม่าหรือว่าเอาชัยชนะมาได้นั่นเองนะครับในวันนี้นั้นจึงถือว่าเป็นวันกองทัพไทยนะครับก็อยากจะเล่าให้คุณผู้ฟังนะครับได้ทราบถึงเรื่องของประวัติวันกองทัพไทยนะครับแต่เดิมเนี่ยกระทรวงกลาโหมได้กำหนดวันกองทัพไทยนี่นะครับตรงกับวันที่8เมษายนของทุกปีต่อมานะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2523 ครับได้เปลี่ยนเป็นวันที่ 25 มกราคมตามมติของคณะรัฐมนตรีในสมัยนั้นตามการคำนวณนะครับที่ได้มีการคำนวณเอาไว้ว่าวันที่ 25 มกราคม 2135 นั้นเป็นวันกระทำยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับคุณผู้ฟังราวปี 2535 ถึง 2538 เนี่ยนักคำนวณปฏิทินเชิงประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็นักคำนวณปฏิทินเชิงดาราศาสตร์ตลอดจนนักโหราคำนวณนะครับต่างก็ได้คำนวณแล้วก็ลงความเห็นตรงกันในวาระต่างกันนะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยวันดังกล่าวนั้นไม่ได้ตรงกับวันที่ 25 มกราคมแต่ว่าตรงกับวันที่ 18 มกราคมนั่นเองนะครับแต่ว่าอยู่ในปีเดียวกันก็คือ 2135 นะครับจนกระทั่งเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2549 ครับคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบตามที่สภากลาโหมเสนอผ่านกระทรวงกลาโหมให้เปลี่ยนแปลงกำหนดวันกองทัพไทยจากเดิมเนี่ยวันที่ 25 มกราคมของทุกปีนั้นเป็นวันที่ 18 มกราคมของทุกปีแล้วก็อนุมัติให้เป็นวันหยุดราชการของกระทรวงกลาโหมนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2548 นะครับคณะรัฐมนตรีนั้นได้ลงมติอนุมัติให้วันที่ 18 มกราคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันยุทธหัตถีนะครับทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้เป็นไปตามหลักฐานที่ราชบัณฑิตยสถานและก็คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติเสนอซึ่งเป็นผลทำให้ประวัติศาสตร์ของวันยุทธหัตถีเนี่ยเปลี่ยนไปดังนั้นเพื่อดำรงความมุ่งหมายเดิมในการกำหนดวันที่ระลึกกองทัพไทยและกองทัพบกนะครับรวมทั้งเพื่อให้สอดคล้องกับมติของคณะรัฐมนตรีนั้นกระทรวงกลาโหมและกองทัพบกจึงได้พิจารณาเปลี่ยนแปลงกำหนดวันกองทัพไทยและวันกองทัพบกนะครับจากเดิม 25 มกราคมเป็นวันที่ 18 มกราคมของทุกปีโดยเริ่มใช้ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2550 นั่นเองนะครับก็เป็นประวัตินะครับหรือว่าที่มาของวันกองทัพไทยวันนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ฟังถ้าพูดถึงวันกองทัพไทยแล้วเนี่ยนะครับเราจะไม่พูดถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะว่าเราทุกคนนั้นต่างรู้จักดีนะครับว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นทรงเป็นกษัตริย์นักรบที่มีพระปรีชาสามารถและก็ยังทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่กอบกู้เอกราชให้กับชาติไทยอีกด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับ อย่างที่ได้เรียนคุณผู้ฟังไปในช่วงต้นเนี่ยนะครับว่าความเป็นมาของวันกองทัพไทยนั้นเกิดขึ้นจากสงครามยุทธหัตถีในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2135 ในครั้งนั้นนะครับพระเจ้านันทบุเรงได้ให้พระมหาอุปราชาเนี่ยยกทัพใหญ่มาตีกรุงศรีอยุธยานะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทราบข่าวจึงยกทัพหลวงไปตั้งรับที่หนองสาหร่ายนะครับซึ่งระหว่างที่การรบกำลังดำเนินอยู่นั้นช้างพระที่นั่งของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระเอกาทศรสก็ได้ไล่ล่าศัตรูไปจนออกนอกเขตแดนจนทำให้ทั้งสองพระองค์นั้นตกอยู่ในวงล้อมของศัตรูโดยไม่รู้ตัวนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสภาวะที่เสียเปรียบเนี่ยพระองค์ก็มีพระสติไม่หวั่นไหวและก็ทรงแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับว่าทางที่จะรอดได้เนี่ยมีเพียงทางเดียวเท่านั้นก็คือเชิญพระมหาอุปราชาเนี่ยเสด็จมาทำยุทธหัตถีในท้ายที่สุดพระองค์ก็สามารถกระทำยุทธหัตถีได้รับชัยชนะอย่างสมพระเกียรตินะครับและนับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็ไม่มีกองทัพใดกล้ายกมาตีกรุงศรีอยุธยาอีกเลยนะครับทำให้ในสมัยนั้นเนี่ยประเทศไทยของเรานั้นได้ขยายอาณาเขตออกไปกว้างขวางกว่าสมัยใดๆนะครับซึ่งการทำยุทธหัตถีในครั้งนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำยุทธหัตถีที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยและยังเป็นการรบบนบกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกด้วยนะครับ ในการนี้เนี่ยกองทัพไทยจึงถือเอาวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะต่อพระมหาอุปราชาเป็นวันกองทัพไทยนะครับสำหรับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับทรงเป็นกษัตริย์ไทยลำดับที่ 18 แห่งราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาทรงเป็นพระราชโอรสองค์โตนะครับของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเจ้าและพระวิสุทธิกษัตริย์ภายหลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่าเนี่ยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับได้ถูกนำเป็นองค์ประกันที่เมืองหงสาวดีและในระหว่างที่ทรงพำนักอยู่ที่นั่นเนี่ยพระองค์ก็ได้ศึกษาวิชาความรู้แล้วก็ความสามารถต่างๆด้วยความหวังที่แรงกล้าว่าจะกลับมากู้ชาติกู้แผ่นดินอีกครั้งแต่ด้วยความที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณพระองค์จึงไม่อยากที่จะทำการใดๆในระหว่างที่พระเจ้าบุเรงนองยังมีพระชนชีพอยู่ แต่พอภายหลังการสิ้นพระชนของพระเจ้าบุเรงนองนะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ได้กลับมายังพระนครศรีอยุธยาบ้านเกิดอีกครั้งด้วยความสามารถที่เป็นเลิศทางด้านการศึกของพระองค์โดยการกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาก็ทำให้พระองค์สามารถกู้บ้านเมืองคืนมาได้อีกครั้งจนเป็นที่น่าเกรงขามของข้าศึกนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของยุทธหัตถีนั่นก็หมายถึงการต่อสู้ด้วยอาวุธบนหลังช้างนะครับเป็นการรบอย่างกษัตริย์มาแต่โบราณกาลถือเป็นความเชื่อมาแต่โบราณว่ายุทธหัตถีหรือว่าการชนช้างนั้นเป็นยอดยุทธวิธีของนักรบนะครับเพราะว่าเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวจะแพ้หรือชนะก็ขึ้นอยู่กับความเก่งกล้าว่องไว รวมถึงความชำนาญในการขี่ช้าง ดังนั้นเนี่ยเมื่อกษัตริย์พระองค์ใดทำยุทธหัตถีชนะ ก็จะได้รับการยกย่องว่ามีพระเกียรติยศสูงสุด หรือแม้แต่ผู้แพ้ก็ได้รับการยกย่องสรรเสริญว่าเป็นนักรบที่แท้จริงนอกจากนี้นะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นมีการทำยุทธหัตถีรวมกัน3ครั้งนะครับครั้งแรกในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับเมื่อครั้งพระอินทราชาพระเจ้าลูกยาเธอได้ชนช้างกับข้าศึกที่นครลำปางและถูกปืนสิ้นพระชนครั้งที่2ในสมัยพระมหาจักรพรรดินะครับซึ่งได้ชนช้างกับพระเจ้าแปรกรุงหงสาวดีการกระทำยุทธหัตถีในครั้งนั้นเนี่ยก็ส่งผลให้สมเด็จพระสุริโยไทยต้องสิ้นพระชนนะครับแล้วก็ครั้งนี้ครั้งที่3เนี่ยนะครับก็เป็นครั้งที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นทรงมีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชานั่นเองนะครับในส่วนของวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันกองทัพไทยเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับในส่วนของพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั้นก็ได้ให้โอวาทนะครับในโอกาสวันกองทัพไทยประจำปี 2565 ดังนี้นะครับเพื่อนทหารที่รักทุกท่านวันกองทัพไทยวันแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติเป็นวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงนำเหล่าทหารกล้ากระทำยุทธหัตถีจนมีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชาทรงกอบกู้เอกราชและประกาศอิสรภาพให้คนไทยมีผืนแผ่นดินไทยนับว่าเป็นวีรกรรมอันสำคัญยิ่งเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์และเหล่าบรรพชนทหารกล้าที่ยอมเสียสละชีวิตและเลือดเนื้อเป็นชาติพลีสืบต่อเนื่องมาจวบจนถึงทุกวันนี้ขอให้เพื่อนทหารทุกนายสำนึกและตระหนักในหน้าที่ความรับผิดชอบต่อประเทศชาติร่วมแรงร่วมใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อพิทักษ์รักษาปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ธำรงไว้ซึ่งอธิปไตยและผลประโยชน์ของประเทศชาติเพื่อความมั่นคงความสงบสุขของส่วนรวมด้วยความเสียสละอดทนสามัคคีซื่อสัตย์สุจริตมีระเบียบวินัยประพฤติตนอย่างมีเกียรติเป็นทหารอาชีพและขอให้ทหารทุกนายยึดมั่นและรักษาสัจวาจาที่ได้กระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลอย่างเคร่งครัดตลอดชีวิตในฐานะทหารของชาติในโอกาสอันเป็นวันสำคัญนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดวงพระวิญญาณแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์เดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้เพื่อนทหารที่รักทั้งหลายตลอดจนครอบครัวประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยจตุรพิธพรชัยสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเพียบพร้อมด้วยพลังกายพลังใจพลังสติปัญญาเพื่อช่วยกันสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับกองทัพไทยและประเทศชาติสืบไปก็เป็นโอวาทของพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในโอกาสวันกองทัพไทยประจำปี 2565 ในวันนี้นั่นเองนะครับในส่วนของภารกิจต่างๆเนี่ยนะครับของกองทัพเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับก็เรียกว่ามีให้เห็นกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกองทัพไทยซึ่งประกอบด้วยกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศก็ได้มุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจในความรับผิดชอบอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับโดยมีหลากหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการปกป้องพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นภารกิจสำคัญยิ่งของกองทัพไทยในการถวายความปลอดภัยเผยแพร่พระเกียรติคุณและพระอัจฉริยภาพควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในทุกโอกาสนะครับตลอดจนได้มีการน้อมนำพระปฐมบรมราชโองการสืบสานรักษาต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นมาเป็นหลักในการปฏิบัติงานเพื่อสนองพระราชปณิธานในการสร้างความกินดีอยู่ดีและก็การเสียสละเพื่อส่วนรวมให้กับประชาชนชาวไทยรวมทั้งสนับสนุนการดำเนินโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจโดยมุ่งเน้นการสร้างการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนนั่นเองนะครับด้านการป้องกันประเทศเนี่ยนะครับกองทัพไทยก็ได้มีการจัดและก็วางกำลังป้องกันชายแดนรวมทั้งบูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อปกป้องอธิปไตยและรักษาผลประโยชน์ของชาติทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศนะครับโดยมุ่งให้เกิดความสงบสุขและก็การพัฒนาร่วมกันลดปัญหาอาชญากรรมตามแนวชายแดนตลอดจนช่วยสร้างสภาวะแวดล้อมให้การดำเนินเศรษฐกิจและก็ความเป็นอยู่ของประชาชนตามแนวชายแดนเนี่ยนะครับให้เกิดผลดีต่อความมั่นคงในภาพรวมของประเทศอีกด้วยนะครับ ด้านการรักษาความมั่นคงของรัฐเนี่ยนะครับกองทัพไทยก็ได้มีส่วนร่วมสำคัญในการสนับสนุนรัฐบาลในการเสริมสร้างความสงบสุขความปรองดองสมานฉันท์และก็ความปลอดภัยของประชาชนในชาติตลอดจนการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์นะครับการแก้ไขปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าการต่อต้านการก่อการร้ายการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงการปฏิบัติงานในกรอบของศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านความมั่นคงร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นนกลไกของรัฐบาลเนี่ยนะครับในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นั่นเองนะครับด้านการพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชนเนี่ยกองทัพไทยก็มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็เศรษฐกิจในท้องถิ่นธุรกันดารนะครับควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยได้ดำเนินการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมเพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรแล้วก็ขนส่งสินค้าให้แก่ประชาชนนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาแหล่งน้ำแล้วก็สนับสนุนรัฐบาลในการบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนแล้วก็มีการส่งเสริมอาชีพการเกษตรและก็สหกรณ์การพัฒนาชุมชนและก็สาธารณูปการรวมไปถึงการบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขด้วยนะครับรวมไปถึงยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาภัยพิบัตินะครับได้มีการจัดกำลังพลแล้วก็ยุทโธปกรณ์เนี่ยเข้าป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนับตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุจนกระทั่งสถานการณ์คลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติตลอดจนได้มีการเตรียมความพร้อมฝึกบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในประเทศมิตรประเทศและก็องค์กรระหว่างประเทศนะครับเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการบรรเทาภัยพิบัติร่วมกันนั่นเองนะครับสำหรับด้านการเสริมสร้างความร่วมมือความมั่นคงกับมิตรประเทศเนี่ยซึ่งกองทัพไทยเองเนี่ยนะครับก็ได้ความสำคัญ กับการสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีกับนานาประเทศโดยเฉพาะการพัฒนาความร่วมมือทางทหารในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนการเยือนนะครับการแลกเปลี่ยนด้านการฝึกศึกษาการประชุมในกรอบความร่วมมือต่างๆทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคีรวมทั้งการจัดกำลังเข้าร่วมการปฏิบัติภารกิจเพื่อสันติภาพและก็การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนั่นเองในกรอบขององค์การระหว่างประเทศนะครับและจากสภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคงที่มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับคุณผู้ฟังครับภัยคุกคามเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบแล้วก็ขยายขอบเขตกว้างขวางเนี่ยมากขึ้นกองทัพไทยเองก็ได้มุ่งมั่นและก็พัฒนาเสริมสร้างกำลังกองทัพให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยมีความคล่องตัวและอ่อนตัวเพื่อเอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติภารกิจได้อย่างหลากหลายพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของหน่วยในการปฏิบัติภารกิจทางทหารในทุกๆด้านพัฒนาระบบอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีและก็ระบบการควบคุมบังคับบัญชาบนพื้นฐานของการวิจัยและพัฒนาการทหารเพื่อการพึ่งพาตนเองนะครับตลอดจนพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานร่วมกันอันจะนำมาซึ่งความมั่นคงและก็ความสงบสุขในภูมิภาคนั่นเองนะครับก็เป็นภารกิจต่างๆนะครับในส่วนของกองทัพที่เราเห็นกันนะครับบางท่านอาจจะเห็นในบางมุมมองแต่ว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะเห็นในหลากหลายมุมมองนะครับสำหรับในเรื่องราวของวันนี้วันกองทัพไทยถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของคนไทยทางประเทศด้วยนะครับวันนี้เวลาในช่วงของรายการใจถึงใจนั้นหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กรกฎาคม 2565 ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด-19